แต่งหน้าลุคคุณ Bella ลุคนี้นะคะทุกคน แต่พอเราทานไปเนี่ยผิวมันละเอียด ผิวมันดูลื่นแล้วก็เรียบเนียนนะคะทำให้การแต่งหน้าของโซอะเรียบเนียนแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะคะวันนี้โซจะมาแต่งหน้าลุคคุณ Bella ลุคนี้นะคะทุกคนเห็นแล้วแบบหลงรักตัวเอง หลงรักผิวตัวเองมากกว่านะคะช่วงนี้คือแบบหลงรักผิวตัวเองมากหลงรักการแต่งหน้ามากๆทุกคนโซบอกเลยนอกจากจะมาแต่งหน้าลุคคุณ Bella แล้วนะคะโซก็จะมารีวิวและอัปเดตผิวนะคะของอาหารเสริมที่โซทานในช่วงนี้เลยนะคะก็เป็นตัวนี้นั่นเองทาดาเป็น BIBURY COLN Glu C Gen 10นะคะเป็นอาหารเสริมที่คุณ Bella เขาบอกเลยว่าลองแล้วติดใจเลยมาเป็นพรีเซนเตอร์เองทุกคนเขามี multi mineral แซลมอนคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีกลูต้าไวต้าพลัสนะคะแล้วก็มี Triple C Q10 นะคะคือตัวนี้มันตอบโจทย์ มากๆสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวจริงๆยิ่งอายุแบบ30บวกนะทุกคนโซบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากเพราะว่าโซเนี่ยได้ลองมามากกว่า20วันทุกคนอันนี้เป็นกล่องที่2แล้วกล่องแรกหมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะทุกคนโซได้ถ่ายอัปเดตไว้ให้ด้วยว่าระหว่างทาน3วัน7วัน14วันนะคะผิวหน้าของโซเนี่ยเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นผิวของโซก่อนที่จะทานนะคะ ภาพนี้เป็นผิวหลังทาน 3-7 วันค่ะ ภาพนี้เป็นผิวหลังทาน 14 วันค่ะ
ล่าสุดนะคะของวันที่20กว่าๆนะคะซึ่ง <laughs> ไม่ได้นับเลยมาดูอีกทีเอ้ามันจะหมดแล้วนะคะก็เลยมาถ่ายอัปเดตพร้อมกับลุคแต่งหน้าสวยๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งหน้าลุคนี้กันเลยค่ะ ผิวในวันนี้นะคะก็จะเป็นลุคแบบ glow glow glam glam นะคะเผยผิวแบบคุณ Bella ลุคนี้เลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะโซก็จะขอทาบำรุงก่อนที่จะแบบว่า ไปแต่งเนาะ ลงคอนซีลเลอร์นะคะเก็บรอยใต้ตานิดนึงนะคะเป็นของนีคาร่าคอนซีลเลอร์นะคะ คือโซเป็นคนมีเส้นเลือดฝอยเยอะนะมันก็จะดูเหมือนคนหน้าไม่ใสนะคะจริงๆแล้วมันมีรอยสิวก็ประมาณนึงแต่อื่นๆนี่คือเส้นเลือดฝอยนะ โซไปใส่คอนแทคมาเมื่อกี้ <laughs> ลืมใส่คอนแทคค่ะทุกคนใช้ฟองน้ำนะคะในการกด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 นะคะเบาๆ นะคะโซก็จะมาลงรองพื้นนะคะใช้ของสีจันทร์อันนี้เปิดขวดใหม่นะทุกคนเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเลย ก็ ใช้รองพื้นไม่ต้องเยอะนะคะทุกคนลุคนี้คือเน้นเผยผิวนะคะก็นิดเดียวพอนะ เสร็จแล้วนะคะโซก็จะมา แต่งตาก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวค่อยมาลงแป้งทีหลัง เพราะว่าแต่งตาลุคนี้ไม่ยากมากนะคะใช้พาเลตนี้นะคะของทาร์ตนะคะ อันนี้โซก็ลงเป็นเบสโทนสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะคัดเบ้าเบาๆแบบนี้นะคะเพราะว่าลุคคุณ Bella ลุคนี้นะคะก็จะเป็นการคัดเบ้าสีน้ำตาลเบาๆนะคะไม่ได้แต่งอะไรจัดจ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวใช้แปรงหัวเล็กนะคะในการ แบบนี้นะ ในการจุ่มสีน้ำตาลชมพู ใต้ตาแบบนี้ ใช้แปรงนะคะค่อยๆเบลนเข้านะทุกคน ใช้สีน้ำตาล อ่อนๆนะคะเกี่ยมาตรงใต้ตาตรงนี้เลย แล้วโซก็จะเปลี่ยนแปรงนะคะเป็นแปรงแบบนี้ โซจะจุ่มสีทอง คือลุคนี้อ่ะเหมือนไม่ได้แต่งนะคะแต่ก็คือแต่งอยู่นะ ได้แล้วทุกคนเบาๆเลยแบบนี้เลยค่ะ โซจะขอเติมไฮไลท์ โหนกคิ้วนิดนึง โซจะใช้ดินสอเขียนขอบตานะคะตัวนี้เป็นของ Urban Decay เป็นโทนสีน้ำตาลในการเพิ่มความคมชัดนิดนึง ต่อมานะคะโซจะมาปัดมาสคาร่านะคะก่อนที่จะกรีดอายไลเนอร์เนาะเราจะดูว่าดวงตาเรานะคะมันจะคมโตประมาณไหนนะคะเราก็มาดัดขนตาก่อนเลยนะคะ จะจับจีบขนตานะคะให้มันดูแบบติดกัน เมื่อวานโซมีไลฟ์สดสอนไปนะคะ การทำขนตาแบบเกาหลี มันจะได้แบบขนตาที่ดูแบบเหมือนดูหนาตาดูโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ทุกคนโซก็ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วทุกคนตาดูแบบโตอลังการมาก เดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะอายไลเนอร์เนี่ยโซก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นของ Life Ford ถูกและดีอีกแล้วนะคะ เราจะเขียนแค่หางตาหน่อยนึง บางๆเบาๆ เสร็จแล้วทุกคนจ๋า ขอเติมความฟุ้งของดวงตาโดยใช้สี ของ Naked Heat นะคะ ด้วยสีน้ำตาลอันนี้หน่อยนึง เพราะว่า Bella เขาแบบ ฟุ้งชัดสีน้ำตาลมาก shading กันนิดหน่อยนะคะ ต่อมานะคะโซก็จะมาลงแป้งกันนะคะก็ใช้แป้งพับนะคะแล้วก็แป้ง แทบ ทุกคนดูดิมันได้เป็นงานผิวแบบไอ้นี่มาก คือตอนนี้แสงในกล้องกับผิวจริงมันไม่เหมือนกันเว้ยทุกคนเดี๋ยวโซจะถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นให้ดูนะว่า ลุคที่แต่งเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงคือแบบพอมันเป็นแสงแบบนี้ปุ๊บ มันไม่เหมือนกับที่โซแต่งอะนะคะ ปัดแก้มหน่อย แก้มเน้นเป็นแบบเลื่อๆส้มๆ ขอเติมไฮไลท์นิดหนึ่งนะคะให้ผิวมันดู glow glow ต่อมานะคะก็จะเป็นการเขียนคิ้วนะทุกคนโซก็ทำความสะอาดคิ้วก่อน คิ้วเนี่ยโซเขียนเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเขียนคิ้วรูปทรงแบบไหนนะ ขั้นต่อมานะคะก็มาทาลิปกันดีกว่าค่ะ โซขอลงพื้นสีลิปสติกนะคะด้วยสีนูดก่อนนะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนูดๆนะคะลงไป ตามด้วย Urban Decay นะคะเป็นสีนี้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวโซขอไปทำผมก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอน finish look จ้า ทาดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน finish look แล้วนะคะสำหรับลุคคุณ Bella ลุคนี้นะคะก็เป็นลุคงานผิวที่แบบแต่งดูไม่แต่งสามารถไปแต่งเป็น everyday look ได้เลยนะคะเป็นเทรนที่แบบโชว์ผิวแบบ glam glam นะคะทุกคนหวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับสาวๆมือใหม่หัดแต่งกันทุกคนนะคะแล้วก็โซขอฝากอาหารเสริมนะคะที่บำรุงผิวของสาวๆวัย30บวกนะคะแบบเราๆนะคะทุกคนจำเป็นมากๆเลยนะที่ทุกคนจะต้องดูแลผิวตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์มากๆเลยคือมันมีครบทั้ง3สูตรเลยวิตามินซีคอลลาเจนกลูต้าคือตอบโจทย์ผิวมากๆเลยนะคะก็ใครสนใจนะคะเดี๋ยวโซจะทิ้งลิงก์แล้วก็โค้ดพิเศษนะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ EP หน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาโซมาอัปเดตนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะช่องทางต่างๆนะคะของโซนะทุกโซเชียลมีเดียเลยนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ